นี่ครับที่ทางเข้าที่จอดรถนะครับ ตรงข้าม กับโรงแรมนะครับห้าสิบบาทห้าสิบบาท ห้าสิบบาทห้าสิบบาทกว้างใหญ่ นี่ครับค่าจอดรถห้าสิบบาทลงใกล้หาดเลยนะครับ โอ้ยรถเยอะ แม่ส่งส่งกล้องไปให้เขาเห็นว่ามันลงไปตรงนั้นได้เลย เออ ห้าสิบบาทแม่จอด โอเคครับ ที่จอดรถได้
นู่นนะคะ เห็นไกลๆตรงนู้น ตัวเท่าไหร่คะ
ตอนนี้น่าจะเหลือตัวละสองร้อยกับสามร้อยอะครับ
แล้วนะตัวละสองร้อยค่ะ
เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะว่ามันเหลือ
ถ้ามีเอาสามเลยละกัน
สามนะแล้วมีตัวสามร้อยเอาไหมอ่ะ
ค่ะ อ่าถ้ามีสามร้อยก็
สองตัว
อันนี้เป็นของเรา ทำไมบางตัวดำบางตัวใสอะคะ
มันเปลี่ยนสีได้
อ๋อ อ่าตัวนี้เป็นตัวละสามร้อย ตัวละสามร้อยตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาใส่กล่องให้พ่อก่อนเนาะ เซ็นเขี่ยได้อันนี้ของเรา เขี่ย นี่มันหนึบอยู่เลยนะ เดี๋ยวดูตอน เป็นยังไงเซฟหวานไหม เหมือนกุ้งไหมกุ้งแช่น้ำปลาเหมือนไหม อ่ะ
ตาล่ะ
เอากินตานี่จะกินตาเอา รีวิวกินตาหน่อย อือหือขมไหม เป็นยังไงอ่ะ
ลูกตามันอยู่เนี้ย
ระวังน้ำจิ้มมันสูง ตัวสามร้อยใหญ่อยู่นะ กินแบบหายากไปเลยนะ ฮะ
แม่กินไอ้นี่ดิ
กรุงเทพสองร้อยห้าสิบตัวนี้เดียวฮะ
ไอ้หนวด
เดี๋ยวจะไปหาซื้อปูให้ด้วย นี่กินกันสดๆเลยนะอยู่นี่เลยนะ ริมทะเลเลย นู่นเรือลำนู้น
วาซาบิแม่ให้แม่กินยังครับ
ยังเลย
อืม
รสชาติเป็นไง
กรอบ
แล้วก็
อร่อยปลาเดี๋ยวกินลูกตาด้วย ตากินได้ใช่ไหมพี่ อืม เดี๋ยวโชว์ลูกตาทีนึง เดี๋ยวก็รู้ว่าคืนนี้ยา
ซื้อยารอเลย
พี่แตกหรือเปล่า
อืมซื้อยารอเลย
แต่พี่ก็บอกพี่ไม่แตก เอาครับเอาครับเอาครับดูนะครับ เคยกิน กินไปเถอะ อืม
ตัวนี้สามร้อยใหญ่กว่ากรุงเทพเยอะมาก
เขาจะถ่ายแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการกินปลาหมึกที่ร้าน ซาซิมิหาดลับนะครับ ที่เรากินไปก็จะมีแค่ สองร้อยถึงสามร้อยนะครับสองร้อยตัวสามร้อยกับสามร้อย ปลาหมึกสามารถกินได้ ทั้งตัวเลยครับ แล้วก็อร่อยมากกินได้ตาปลาหมึกหนวดกินได้หมดเลยครับ แล้วก็ ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ